สวัสดีครับพาเพื่อนมาชมน้องแมวนะครับน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผมออกมาเดินเที่ยวนะครับ ครับผม น้องแมวน่ารักนะครับออกมาเดินเที่ยวนะครับผม ตัวนั้นก็จะเป็นกาฟิวนะครับ ฟิวเอ้ย ฟิวกับฟิวออกมารับลมนะครับออกมารับลม ฟิวออกมารับลมนะครับหน้าตากาฟิวนะครับ กาฟิว เดินไปแล้วนะครับออกมารับลมนะครับผมรับบรรยากาศ นอกห้องนะครับผม นอกบ้านนะครับ ออกมารับบรรยากาศนะครับน้องแมวกาฟิวครับผม สวยน่ารักนะครับจะเป็นแมวเปอร์เซียนะครับผม เปอร์เซียนะครับ สีส้มนะครับสีส้ม ผมหางเป็นพวงเลยนะครับดูหางครับหางเป็นพวงนะครับ พวงหางนะครับหางเป็นพวงครับผมหางพวงหมัก สวยน่ารักเลยนะครับเพื่อนนะครับ โอ้ อะไรจะน่ารักขนาดนี้ กาฟิวเอ้ยเขาจะชื่อกาฟิวนะครับ ตั้งชื่อให้กาฟิวนะครับผมตั้งชื่อให้กาฟิว น่ารักมาก รถจุดจัด จุด ก็จะเดินก็ช้าๆนะครับค่อยๆนะครับนิ่มนวลนะครับนิ่มนวลนะครับผม นิ่มนวลนะครับผมจะไม่ชอบความรุนแรงนะครับผม น้องแมวนะครับน้องแมวไม่ชอบความรุนแรงนะครับผม เห็นอะไร นะ เห็นอะไร เห็นอะไรเห็นนกเหรอ นกเหรอครับนกเหรอ ฟิวเห็นนกนะครับฟิวเห็นนกนะครับทำยังไงเนาะ ฟิวเห็นนกนะครับ ก็ฟิวเห็นนกครับผม ฟิวเห็นนก ทำยังไง ทำยังไงครับ เห็นนกแล้วทำยังไงครับเอาไปแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงล่างไปแล้วนะครับ ฟิว ลงไปนะ ลงข้างล่างไปแล้ว
เฟล ให้เดี๋ยวลงไปล่างแล้ว เคยตัวละเคยตัวเคยตัว
เคยลงแล้ว ลงไปแล้ว ลงไปทีละหน่อยทีละหน่อย
เคยตัว เคยตัวเคยตัว เคยตัวแล้วนะ เดี๋ยวไปไหนก็ลงแล้วหนีลงแล้ว
ลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไปฟิวไม่ไป
<laughs> ไม่ฟังหรอก ลงไปแล้ว